ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอนะคะ ที่ปูเอ่ออัดทีเดียวไปเลยนะคะ ต่อจากวิดีโอเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ เอ่ออยากจะบอกว่าเมื่อกี้อัดไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่ามันเกินสิบนาทีนะคะ เออเขาก็เลยเอ่อไม่ไม่เซฟให้นะคะ ก็เลย โอเค เดี๋ยวจะรีบพูดแล้วกันเนาะก็ สำหรับการเห่อของครั้งนี้ครั้งที่สามเนี่ยปูต้องบอกก่อนว่าเออเป็นของที่ปูสั่งไว้ตั้งแต่ตอนเอ่อก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณต้นเดือนนะคะแล้วของเขาเพิ่งเข้ามาในวันนี้ เพราะฉะนั้นก็เลย ไม่ได้ทำการเห่อทีเดียวค่ะ แต่ก็ก็ก็คือของมันเข้ามาวันนี้ก็เลยต้องทำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม นะคะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าแบบเออเดี๋ยวจะเห็นว่าเออเดี๋ยวเห่อเดี๋ยวเห่อไม่ใช่นะคะ คือจริงๆแล้วมันก็คือล็อตเดียวกันแต่ว่าเออมันมันของมันเพิ่งเข้านะคะ ก็ต้องขออภัยหรือบอกกับผู้ที่ติดตามน้องๆที่ติดตามไว้ก่อนเลยว่าเอ่อในขณะที่ผู้ทำเนี่ยมันเป็นตอนเวลากลางคืนนะคะ ก็อย่างที่ได้ยินว่าอาจจะได้ยินเสียงจิ้งจกตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเสียงที่เอ่อคือบ้านปูก็จะเป็นบ้านไม้ธรรมดานะคะ แล้วก็ล้อมรอบบริเวณบ้านเนี่ยมันจะเป็น เอ่อแม่น้ำนะคะ ก็มีก็เผามีก็ผงก็ไผ่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกสัตว์พวกนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ก็ก็มักจะได้ยินเสียงแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ คือบ้านก็เป็นบ้านแบบปกติธรรมดาบ้านไม้นี่แหละค่ะ ก็ไม่ได้แบบว่าเออร่ำรวยอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ก็เวลาถ่ายทำก็จะไม่มีการจัดฉากจัดอะไรทั้งสิ้น ก็จะแสดงความเป็นตัวของตัวเราออกมานะคะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะโดนตัดอีกนะคะ ก็ของที่วันนี้ที่พวกเอามาเผยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของที่มาจากร้านน้องเกดนะคะ น้องเกดร้านชื่อว่านะเอ่อเกดจิเซ็นเตอร์พอยต์นะคะ มีทั้ง Facebook มีทั้ง ไลน์ นะคะ ก็สามารถติดต่อสามารถเอ่อ ไปซื้อได้นะคะ ที่ร้านน้องนี้นะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนน่ารักมาก เป็นแม่ค้าที่มีอัธยาศัยดีมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยคือซื้อของให้เนี่ยน้องลดให้เยอะมากนะคะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ คือน้องเขาก็จะลด ให้เยอะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยนะคะว่า คือถ้าสนใจเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางตัวไหนก็ลองให้ไปสอบถามน้องเกดดูนะคะ เพราะว่าน้องเกดเขาจะเป็นร้านที่มีของเยอะมากนะคะ แล้วของจะอัปเดตตลอดนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ ราคาไม่ใช่ย่อมเยาคือถูกกว่าตามแม่ค้าทั่วไปนะคะ ก็เรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะคะ ที่ที่ที่ปูได้มาในวันนี้นะคะ มันไม่แน่ใจจะซูมไหม นะคะ ก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นเอ่อโมจินะคะโมจิ booster mask นะคะ ซึ่งมาสก์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเอ่อสกัดมาจากสาหร่ายแดงบวกกับ เอ่อเมือกหอยทาก ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะคะทำให้ผิวเราดู firm ขึ้นแล้วก็ผิวขาวใส คนที่เคยแพ้สเตียรอยด์มาก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ตัวนี้ เอ่อแล้วตัวนี้นะคะก็มีเลขที่แจ้งจดอย.ถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วก็ไม่มีสารต้องห้ามเช่นปรอทหรือสเตียรอยด์อะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยปูดูใน Socialcam เอ่อโซเชียลโซเชียลนะคะปรากฏว่าเอ่อตัวนี้ก็ได้รับ การเอ่อรีวิวค่อนข้างเยอะนะคะจากช่างแต่งหน้าชื่อดังเยอะอยู่เหมือนกันก็เลยคิดว่าเอออยากจะลองดูนะคะก็เลยไปถอยมา ก็ราคาเนี่ยเดี๋ยวไปสอบถามน้องเกดเราเองแล้วกันนะคะเพราะว่าราคาแต่ละคนเนี่ยก็จะให้ไม่เท่ากันนะ ซึ่งปูก็จำไม่ได้ว่าน้องเกดให้ปูเท่าไหร่นะคะก็ชิ้นแรกนะคะ ต่อไปเป็นชิ้นที่สองนะคะก็คือเบต้าไฟเบอร์เบต้ากลูแคนตัวนี้นะคะ เป็นไฟเบอร์ที่ช่วยเกี่ยวกับการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะหรือว่าดีท็อกซ์ระบบย่อยอาหารของเรานะคะแน่นอนค่ะเรามีการกินยามีกินกลูต้ากินคอลลาเจนกินอาหารต่างๆเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีของเสียที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้เราจะต้องมีการดีท็อกซ์ดีท็อกซ์จะล้างสารพิษออกไปเราต้องมีการล้างกันบ้างนะคะตัวนี้ก็จะเข้าไปล้างวิธีการทานคือทานหนึ่งซองนะคะ ทานวันละหนึ่งครั้งนะคะก่อนนอนทุกคืนนะคะก็เดี๋ยวถ้าผลนั้นเป็นยังไงก็เดี๋ยวปูจะมาเมื่อกินครบหมดแล้วก็จะมาบอกให้ฟังแล้วกันนะคะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะ ต่อไปเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าออร่าแคป เนื่องจากกล้องมันไม่ซูมนะคะก็ไม่รู้จะทำให้เพื่อนๆเห็นได้ยังไงเดี๋ยว คือจะถ่ายรูปตามให้ทีหลังแล้วกันนะคะอันนี้เป็น เอ่อออร่าแคปนะคะเป็น มันจะมีส่วนผสมนะคะมีกรด วิตามินขออนุญาตอ่านนะคะมีกรดวิตามินซีนะคะมีสารที่ช่วยให้ขาวนะคะ ก็อันนี้ใช้ผสมกับโลชั่นทั่วไปนะคะที่เราใช้อยู่ ใน สื่อทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้กับหน้าได้นะคะแต่ปุ้ยยังไม่กล้าใช้กับหน้านะคะก็เลยจะแค่ซื้อมาใช้กับตัวนะคะอันนี้คือผิวของปุ้ยจริงๆที่ที่พอ เนี่ยเป็นคนที่ผิวแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราใช้ตัวนี้ไปแล้วผลประสิทธิภาพในผิวปูจะผอมขึ้นไหมนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ยปูก็ซื้อมาจากร้านน้องเกดนะคะซึ่งข้างในจะบอกว่าข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นผงๆอย่างนี้นะคะน้องเกดบอกว่าอันนึงเนี่ยใช้ได้สามครั้ง นะคะปูก็เลยซื้อมาประมาณหกหลอดเพื่อที่จะดูว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย นะคะถ้าเราใช้ไปเนี่ยเออถ้ามันดีจริงเนี่ยมันต้องเห็นเห็นผลการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว เพราะเอ่อก็เออเห็นไม่ใช่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วคือต้องเห็นผลการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็เลย เอ่อสั่งไปหกหลอดนะคะเพื่อที่จะดูว่ามันมันมันโอเคไหมนะคะ ก็หมดละครบละนะคะของที่วันนี้ไป ร้านน้องเกดมาก็คงจะต้องบอกค่ะว่าของที่สำหรับวิดีโอวันนี้ละกันเนาะที่เกี่ยวกับการเห่อเนี่ย ก็คงจะเป็นวิดีโอเนี้ยสำหรับเดือนนี้คงเป็นเดือนสุดท้ายนะคะที่ที่ที่จะมีการเห่อ นะคะคงจะไม่มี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 การซื้อของอยู่แล้วแหละเพราะว่าเออซื้อมาก็ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่หนึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับสาระน่ารู้หรือการสอนแต่งหน้าเทคนิคการแต่งหน้าต่างๆนะคะหรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับการรีวิวใช้อะไรดีใช้อะไรอย่างนี้มากกว่าเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับวิดีโอเนี่ยคงไม่มีแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะจุดประสงค์ของการเห่อทำวิดีโอเห่อของไม่ได้มีจุดประสงค์แค่ว่าเออเอาของมาแล้วเอามาอวด ว่าฉันมีตังค์ซื้อนั่นซื้อนี่นะคะจุดประสงค์ในการทำวิดีโอเห่อของปูในแต่ละครั้งเนี่ยก็เพื่อที่จะ เอ่อเอาความรู้มาแชร์กันเอาสิ่งที่เพื่อนๆดูปุ๊ เอาปูได้ไปสรรหาหรือว่าได้ของชิ้นนี้มามาลองใช้กับตัว เกิดประโยชน์หรือว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรบ้างเพื่อให้เพื่อนๆได้ นำเป็นประโยชน์กับตัวของเพื่อนๆเองไม่ใช่เป็นการ โอ้อวดแต่อย่างใดนะคะก็ต้องขอพูดเอาไว้ก่อนนะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่ คลิกเข้ามาดูหรือว่าเข้ามาติดตามปูนะคะก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าถ้าใครถูกใจก็กดไลค์ให้นะคะแต่ว่ากดไลค์หรือกด repost ให้นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ถูกใจก็สามารถที่จะ ติติงได้นะคะยินดีรับฟังข้อติติงทุกข้อนะคะก็ วันนี้คงต้องไปแล้วนะคะเกือบแปดนาทีแล้วนะเดี๋ยวต้องอัดกันใหม่อีกนะคะก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรหรือให้ปูอัปเดตเกี่ยวกับ ความรู้อะไรสาระความรู้อะไรก็สามารถบอกได้ทั้งทาง Facebook ทาง ไลน์ แล้วก็ทาง Socialcam ยินดีนะคะยินดีมากๆเลยก็วันนี้ต้องไปแล้วนะคะก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามบ๊ายบายสวัสดีค่ะ